ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ วันนี้ผมเอาพระขุนแผนนะครับผมของหลวงปู่ทิมนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับผมเพื่อนๆครับ ขุนแผนชุดนี้คือสวยงามมากนะครับผมเพื่อนๆครับผมก็เลยเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับผมเพื่อนๆ เป็นขุนแผนเคลือบนะครับผมขุนแผนเคลือบของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูได้ชมกันแบบชัดๆเลยนะครับผมเพื่อนๆครับ รุ่นนี้สร้างเมื่อปี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับผมเพื่อนๆครับเป็นขุนแผนเคลือบยอดขุนพลนะครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคน ได้ดูได้ชมใบหน้าของพระขุนแผน ทีละองค์ทีละองค์นะครับผมเพื่อนๆครับ คือสวยงามมากนะครับผมเพื่อนๆครับผมก็เลยเอามาให้ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับผมเพื่อนๆครับ เนื้อด้านบนก็จะเป็นเนื้อสีน้ำตาลนะครับผมเพื่อนๆครับ เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับผมเพื่อนๆครับ พระองค์นี้ก็จะออกสีเทาๆหน่อยนะครับผมเพื่อนๆครับ อยู่ทางด้านซ้ายของพระนะครับผมเพื่อนๆครับ อีกองค์หนึ่งก็จะเป็นสีออกครีมๆนะครับผมขาวครีมๆนะครับผมเพื่อนๆครับ องค์นี้ก็สวยครับผมเพื่อนๆครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูได้ชมนะครับผมใบหน้าของพระขุนแผนนะครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดู ด้านหลังของพระขุนแผนนะครับผมเพื่อนๆครับ ด้านหลังของพระขุนแผนก็จะไม่เคลือบนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับผมเพื่อนๆครับแล้วก็จะไม่เคลือบนะครับผมเคลือบเฉพาะด้านหน้านะครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูกันแบบชัดๆไปเลยนะครับผมเพื่อนๆครับด้านหลังของพระขุนแผนครับ ด้านหลังของพระขุนแผนก็จะเป็นยันนะครับผมเพื่อนๆครับอยู่ตรงกลางนะครับผมเป็นยันหลวงปู่ทิมนะครับผมเพื่อนๆครับ ด้านบนก็จะมีตัวหนังสือนะครับผมเพื่อนๆ เป็นตัวหนังสือที่เขียนคำว่าหลวงปู่ทิมนะครับผมเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะเอาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคน ให้ดูกันแบบชัดๆนะครับผมเพื่อนๆครับ ด้านล่างก็จะมีตัวหนังสือเหมือนกันนะครับผมเพื่อนๆครับเขียนคำว่าวัดพระขาวนะครับผมเพื่อนๆครับ เนื้อหาคือสวยมากนะครับผมพระรุ่นนี้นะครับผมเพื่อนๆครับ ก็จะมี ผงพุทธคุณต่างๆนะครับผมเพื่อนๆครับ ที่ส่องเข้าไปแล้วก็จะเห็นเป็นจุดเป็นจุดนะครับผมเพื่อนๆครับ คือสวยมากนะครับผมเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูทีละองค์ทีละองค์เลยนะครับผมเพื่อนๆครับ ดูเนื้อหาของพระนะครับผมเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะเอากล้องส่องให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับผมเพื่อนๆครับ ด้านล่างนะครับผมก็จะเป็น ตัวหนังสือนะครับผมเพื่อนๆครับที่เขียนคำว่า วัดพระขาวนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งครับผมเพื่อนๆครับ สวยมากครับผม พระชุดนี้นะครับผมของหลวงปู่ทิมนะครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกองค์หนึ่งครับผมเพื่อนๆครับ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมของหลวงปู่ทิมนะครับผมวัดพระขาวนะครับผมเพื่อนๆครับ ก็ร่วมกันเผยแพร่วัตถุมงคลนะครับผมของหลวงปู่ทิมนะครับผมวัดพระขาวนะครับผมเพื่อนๆครับ จังหวัดอยุธยานะครับผมเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมเพื่อนๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ